ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน cafe terrace นะครับผม นี่ก็มีร้านนี้มีเบียร์แปลกๆเยอะนะครับ แล้วเราก็สั่งเมนูนี้ ชื่อว่าเห่าดงหมู
อืม
ให้ทายใครสั่ง ก็เป็นซุปเห็ดนะครับผม
มันคือซุปมะเขือไอ้ฟักทอง
อ๋อเหรอซุปมะฟักทองอ๋อนี่เราก็จะลอง ตัว tracking นี่ ตัว tracking นะครับผมซุปฟักทอง ตอนนี้ตัว tracking นี้ข้อดีของมันก็คือมันติดตามคนเว้ย แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะติดตามส้ม นะ <laughs> อย่าพยายามหลบเขา อ้าวตอนนี้หลุดเลย เนี่ย อันนี้ เป็นเบียร์ ฮองนะฮะ เป็นขวดสีเหลืองนะครับ โอเค ผมลองชิมตัวเห่าดงหมู เขาใช้คำว่าเห่าดงตอนแรกก็ตกใจนึกว่าแบบเป็น นี่ก็คือ สินค้าใหม่ของเราเป็นไมค์ลอย เดี๋ยวมาเทสกันดูว่า คุณภาพเสียงจะดีขึ้นไหม ตอนนี้ติดตามส้มแล้วนะฮะ
มาติดตามเขาทำไม
อ้าวมันแท็กตัวเองอยู่
เอาเหรอ
สวยไง
อย่าเสียงดังลูกจะตื่น
เป็นไงบ้างซุป
อร่อย มันไม่ใช่แบบว่า ผงผงนะมันคือฟักทองจริงๆเลย เนื้อฟักทองยังอยู่ในนี้เลย ก็คิดว่านะ
นี่เวลาเราเปิดแล้วมันก็จะมีไฟอย่างนี้ เห็นไหม ไฟอย่างนี้เลยแล้วก็หนีบเข้าไป เนี่ยตอนนี้เจ้าตัวเล็กของเราก็หลับอยู่นะครับผม ผมว่าเราจะต้องปิดตัว tracking นี้ก่อน เพราะว่ามันจะเอาศูนย์กลางไปอยู่ที่ส้ม นี่ประมาณนี้ เห่าดงหมูก็เป็นคล้ายๆผ้าหมูผสมลาบ
เหรอ
ที่มีหัวหอมอ่ะ
อืม
เป็นผ้าหมูก็เลยเป็นหมูแบบชิ้นที่ไม่ได้สุกแบบ สุกเหนียว ใครเคยกินบ้าง ผมยังเรียกไม่ถูกเลยคืออะไร ขวดมันสีเหลือง ปกติเราจะกินไวเส้นกับดังโคอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ แต่นี้ชื่อนี่คือ ไหนขอชิมหน่อย
อืม คนหน่อยนะ มันอาจจะเค็ม
น่าจะเค็มแหละเลยใส่หัวมานี่เป็นซุป ฟักทอง
ซุปฟักทองสำหรับ คนท้อง อร่อยมาก
หวานแบบหวานอยู่ที่คออ่ะ
อืมหวานแบบจากฟักทองจริง
หนึ่งถ้วยนี่เพื่ออะไร
ๆ80 บาท
ถ้วย80 บาท
อืม
อืม อืม ดีเลย เขาก็ให้แบบขนมปังเนี่ยมาจิ้มกิน
ขนมปังไม่อร่อยเหนียว
เหรอ
เหมือนขอบพิซซ่า
อืม เราก็แบบรีวิวแบบเรียว อืม เหนียวเยี่ยม
กินไม่ไหวเลยไม่กิน
ตอนนี้ดารินก็หลับตั้งแต่ที่บ้านนะ
อยู่บ้านไม่ค่อยหลับต้องอยู่กันครบสามคน พ่อแม่ลูกถึงจะยิ้ม อืมก็ปากินก็ได้อะเขาจะกินอันนั้นละ
เขาจะจิ้ม
ก็ไปสิไปเลย
นี่ คือข้าวเหนียว อืม
อันนี้คือใบอะไรกินได้ไหมลอง
เพราะว่าเป็นเหมือนกะเพราควาย
โอ้ยี่หร่าเหรอ
ใช่ปะ ใช่ไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้กิน
ชอบนะสูตรเนี้ย ดารินน่าจะชอบเลยอะถ้ากินได้แล้ว
อืม
เนาะ อืม
ปลาคลุกชีสค่ะ
คืออันนี้มันหวานจากฟักทองเลยเหรอ
อือหือ
อืม อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายคลุกชีสนะครับ79 บาท
ต้องชิมก่อนนะ
ถ้าเฟรนช์ฟรายที่มีกลิ่นมันมันเป็นยังไง นี่เขาไม่ชอบกินนะ แต่ก็มองข้ามได้อยู่
เหมือนร้านส่วนตัวเพราะมีอยู่แค่สองคน
อืม เขาน่าจะมาตอนเย็นๆเพราะว่าเหมาะกับ hang out เลยมันมีเบียร์เยอะ
อยู่ตรง นิคมปิ่นทองนะ
อืมชื่อว่า cafe terrace
น่าจะแบบว่า ขายพนักงานที่อยู่ในปิ่นทองเนี่ย เมนูมีเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ คิดว่า น่าจะขายพวกนาญี่ปุ่นพวก เกาหลีพวกอะไร
มีชาบูด้วย ชาบู399ก็ craft beer 3ขวด ฟรี คอกกี้อะไรเหมือนคอกกี้อ่ะ
ไอ้นี่ไงเหมือนแบบข
เขาเรียกว่า pretzel stick
ลุ่ยขลุ่ยปะขลุ่ยปูเนี่ย
เออเขาเขียนว่า pretzel stick
มันน่าจะดัดแปลงมาจากเมนูที่เขาแบบ
ทางงง
เออ ตอนแรกเขาจะกินอันนี้ ถ้าหมูย่างแตงกวาเขาว่ากิน แล้วน่าจะสดชื่น มีซุป ตอนแรกเขาจะเอาซุปมะเขือเทศ แต่พออ๋อ ถ้าอยากให้น้ำนมดีเราก็กินซุปฟักทองดีกว่า
ขนมหวานก็มีเยอะนะ พวกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ขนมปังหนา
ฮันนี่โทส
ๆเอออันนี้โทษ โอเคคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผม ไว้เจอคลิปหน้านะครับ ฝากไว้ด้วย cafe terrace นะกาแฟเบียร์มีแล้วก็ของกินเยอะ
อืม
ของกินสไตล์ฝรั่งเศสอาหารไทยแล้วก็มีเยอะแยะเลย ลองมาดูขนมก็มี โอเคขอบคุณครับ cafe terrace นะครับผม ร้านที่มีเบียร์นอกเยอะแยะเลย ชื่นใจตอนนี้ลูกสาวเราก็เหมือนจะตื่นแล้วไปดู กระดุกกระดิกแล้วครับ พ่อแม่ยังกินกันอยู่เลยนี่ ทักทายหน่อยเฮ้ยวิวสวยเลย <laughs> วิวสวย คนก็สวย นี่ครับ เป็นไฟล์ที่ผมพูดถึง ลูกสาวตื่นแล้ว
กำลังจะกรี๊ดแล้วนะ
แต่กรี๊ดแล้วนะไปดู ทำไมถ่ายแล้วไม่ชวนดารินคนสวย ดารินก็อยากมาออกกล้องกัน3คน ครบ3แล้ว ว้า ทักทายหน่อยลูก ฮัลโหล วันนี้เราอยู่ที่ร้านไหนลูก cafe terrace เดี๋ยวคืนนี้หนูจะได้กิน ซุป ฟักทองจากนมของแม่นะ รู้เปล่า ดูมีธรรมชาติเยอะๆเลย อ๋อ อ๋อ นั่งอยู่ตรงนี้แหละนั่งนี่แหละนั่งขัดสมาธิไปเลย หนูร้องหนูนึกว่าโดนทิ้งเหรอลูก
ไง ไงลูกหืม
นะ
ผมมันจะจุกกระจิกกระมุกกระมิกขึ้นมา
หนูลองแอะแอะดิ มันชัดเจนไหมแอะแอะ แอะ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  ฮัลโหลพ่อ ป๊าป๊า ป๊าป๊า พูดสิป๊าป๊า
มันไม่
ป๊าป๊า
แม่คือแม่กับแม่
อ๋อป๊าป๊าสิไม่ใช่แม่ป๊าป๊า
แม่
ป๊าป๊า ฮ่าพูดจ้ายังไง คุณครูสอนพูดจ้ายังไง ทุจ้า เอามาถ่ายรูปกันดีกว่าไหม โอ้ โอ้แซนด์วิช โอ้